สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เพชรไม่ได้หยุดนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่ทำงานเขาก็หยุดกันช่วงนี้จะเป็นหยุดโพสเกอาทิตย์แรกค่ะ พระเจ้าขึ้นสวรรค์ในช่วงสั้นๆ นั่นก็คือเทศกาลโพสเกภาษานอตนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ เพชรก็จะเติมอาหารเช้าค่ะ อืม เป็นอาหารนกนะคะ แม่สามีทำเอง เมื่อวานใช้พลังเยอะค่ะ วันนี้ตื่นขึ้นมาต้องรีบเติมพลัง เสร็จแล้วเพชรต้อง วิ่งไปทำงานเพื่อที่ จะออกกำลังกายในตัวนะคะ แล้วกลับมาก็ค่อยจัดการเรื่องขนย้ายบ้านเช่นเคยค่ะ เมื่อวานก็ย้ายกันทั้งวันเพื่อนๆก็มาช่วยนะคะ แล้วก็ส่วนเพชรเนี่ย เสร็จก็ จัดของในบ้านกว่าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณ ประมาณน่าจะสามทุ่มกว่าค่ะ หมายถึงว่าออกจากตัวบ้านบ้านหลังใหม่นะคะ <laughs> ประมาณประมาณห้าโมงเย็นค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมแฟนป๋ายอดที่ บ้านพักคนชราค่ะ ก็ได้เมาท์มอยกันกับเพื่อนๆ ค่อยกลับมาบ้านหน่อย อืม พลังสำคัญค่ะ ตื่นเช้ามาต้องมีอาหารเลี้ยง เม็ดดำๆนี่คือเม็ดลูกเชียร์นะคะ ช่วงนี้ยุ่งนิดหน่อยค่ะ เวลาทุกนาทีมีค่าเสมอค่ะ เลยไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันนะคะ อืม หกเฉยเลย อร่อยมาก ถ้าได้ข้าวต้มหมูสับน่าจะสวรรค์เลยนะ หนาวมากค่ะ มาดูว่าจะใช้เวลานานไหมในการวิ่งค่ะ ไปทำงาน อ๋อเกือบห้ากิโลนะคะวิ่ง บรรยากาศทะเลสาบนะคะ ก็จะหงมีเต็มทั่วไปค่ะ ผู้คนก็ไม่ไม่ได้วิ่งนะคะวันนี้ ผู้คนไม่ค่อยเห็น เพราะว่าเขาจะ น่าจะไปทำงานกัน หรือไม่ก็ ไป กระท่อมไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ โอ้วิ่งมาเสร็จก็ได้เวลาทานค่ะ
Du, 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 du.
ฮะ
Du, du.
เพชรทานมาค่ะมาม่ามันคือมาม่ารสเด็ดค่ะมาม่ารสเด็ดจริงๆก็ We are in นะมาว่าแล้วฟิสิกส์ได้
Nå står jeg på
เด็กๆเล่นกันค่ะ
Dere
ไปทำงานคนเดียวนะคะ
Dere
ร่วมกับห้องอื่น ดูอาหารเช้ามันเป็นมาม่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด
Det er deilig. Gå igjen. Vi må gå.
ทานอาหารเช้าสองเบิ้ลค่ะ
Du ødelegger.
อืม
Amen. Nei, Aksel!
อะไรเบบี้อะไรวะอ่านนะ
Baby, vi leker familie og vi og, og jeg og, og
ได้เวลาทานอาหารเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ มันคือสลัด อืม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 
Det jeg tomaten trilla til meg,
อื ม
men jeg sa jeg vil ikke ha tomat.
ทานขนมปังไปแล้วนะชิ้นหนึ่ง ตามด้วยนี่เลยค่ะ
Aldri se.
เพชรชอบค่ะ
Så jeg har meg.
นี่เลย
Nei,
นี่คือซอสที่เพชรให้ความไว้วางใจในใส่สลัดค่ะ เป็นซอสเริ่มมาเดซิ่ง
Det er muffin.
ก็มีข้าวโพดด้วยนะคะข้าวโพด
Muff. Jeg sier muffin.
มีปาปริก้าเช่นเคย
Istedenfor muffins.
ล็อกเก็ตสลัดนี่ห้ามลืม
Jeg sier muffin.
Er det noen som husker hva heter den? Hva er det?
A K C.
อืม
K C.
มะเขือเทศ er riktig.
Sa jeg.
Kjempebra.
På julefrokosten klarte jeg å si det helt riktig.
Hva heter det?
Pakua te.
มะเขือเทศ อื
Makua te.
ม
Makua te. Makua te.
Bra. Mm.
Makua te. Makua te. Makua te. Makua te.
Hva det er?
Takk.
ผัก
Pak.
อืมผัก
Pak.
ja.
Mat.
Kjempebra, Mark. Du husker det?
Og så
Den er mais. Mais heter ข้าวโพด
Hallo.
ข้าวโพ
På.
Ja, nesten.
Apple.
อืม
På.
อืม Kjempebra.
Liker du pappa?
อืมชอบข้าวโพดไหม
Marius elsker det.
ยายอ๋ออืมเพชรชอบทานข้าวแล้วก็สอนภาษาเด็กให้นักเรียนนะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศในการทานข้าวเงียบ Kan du slutte หยุด Slutte หยุดภาษาไทยนะคะนักเรียนเตะเก้าอี้มันก็เลยทำให้เสียง หยุดอัสติหยุด Bra du skjønner Thai.
Jo.
อืมหยุด det blir stopp.
Jo. Jo.
อืม
Jo.
Ja.
Jo.
Bra.
Jo.
หยุด
Jo. Jeg sa grønn. Jeg sa
อืมมาดูบ้านใหม่นะคะ มาทาสีมาทาสีค่ะ ค่ะหลังจากที่เลิกงานเสร็จนะคะ เราก็มาต่อด้วยทาสีค่ะ วันนี้ก็ยังทาสีในห้องนอนชั้นบนนะคะ เพชรก็ทาห้องตัวเองค่ะ แล้วก็ลูกสาวก็ทาห้องของเขานะคะ ส่วนห้องลูกชายไม่ได้ทานะคะ นี่คือห้องลูกชายค่ะ จะทาแต่ฝ้าอย่างเดียว เพราะว่าเขาชอบสีที่มีอยู่แล้วค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าจะเสร็จวันไหนนะคะ ก็มีช่างทาฝ้าอยู่ข้างล่างค่ะ ส่วนพวกเราทาสีห้องนอนเองค่ะ นี่เลยสีห้องนี้ค่ะ ที่เป็นห้องนอนเพชร วันนี้เพชรกับสามีจะลุยกันค่ะ แล้วก็ลูกชายด้วย นี่คือวิวของเมืองออสโลค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ส่วนนี้ห้องของลูกสาวค่ะ เขาก็ทาเกือบเสร็จแล้วค่ะ เขาทาคนเดียวค่ะ เป็นวันหยุดของเขาเขาเลยได้ใช้เวลาในการทาสีทั้งวันค่ะ เครื่องนะคะทำให้ร้อน โอ้ฝ้าทาเสร็จแล้ว
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was To last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises, scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
ค่ะที่ตั้งใจไว้จะไปเยี่ยมแฟนป๋ายอดนะคะ เราก็ได้รับข่าวร้ายค่ะ ว่าท่านเสียแล้วก่อนเราเดินทางมาประมาณสองนาทีค่ะ เราก็เลยพากันขับรถมาที่บ้านพักคนชราที่แห่งนี้เป็นที่ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้มานะคะ แล้วก็มาอวยพรให้ท่านกลับไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ เสร็จจากนั้นเราก็รับป๋ายอดมานอนด้วยที่บ้านเพื่อนเอ๋ค่ะ เพราะว่าป๋ายอดก็ไม่มีใคร ก็เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของป๋ายอดค่ะ ที่ได้สูญเสียแฟนไปในวันนี้ค่ะ เพชรก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็เราคนไทยด้วยกัน อย่างที่บอกค่ะ เราอยู่ที่นี่เราไม่มีครอบครัวเหมือนตัวอยู่เหมือนตัวคนเดียว ถึงแม้ฝรั่งเขาจะมีครอบครัวก็จริงค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกห่างช่องว่างระหว่างเราก็ยังห่างเหินกันอยู่ไม่เหมือนคนไทยด้วยกันค่ะ ค่ะไม่เหมือนคนไทยด้วยกันเข้าใจหัวอกกันและกันค่ะ ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน คนไทยที่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นได้ทุกอย่างให้กันและกันที่อยู่ต่างแดนค่ะ ดังนั้นเพชรก็อยากจะบอกว่าเพื่อนสำคัญมากค่ะ ในเวลาที่เราสูญเสียแล้วก็เพื่อนสำคัญอีกเช่นกันในเวลาที่เรามีความสุขค่ะ เพชรเชื่อว่าไม่มีใครคนไหนที่จะอยู่ ได้โดยที่ไม่มีเพื่อนไม่มีสังคม โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้ามาดูคลิปหน้าชีวิต สาวไทยในนอร์เวย์ชีวิตเมียฝรั่งในนอร์เวย์จะดำเนินการเป็นอย่างไร เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังสวัสดีค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what's.